สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วว่าวิธีจัดการ ซิงค์น้ำตันๆง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรก็ไปซื้อน้ำยาประเภทนี้ น้ำยาล้างท่อ อันนี้ของ ฟาเซนซื้อที่แมคโครครับ ก็ ถังหนึ่งเนี่ยมันจะใส่ได้2ครั้ง ก็อันนี้1ลิตรนะ มันจะมีขีดตรงนี้เห็นไหมฮะ เฮ้ยไม่ใช่1ลิตรเดี๋ยวเนี่ย2/4ก็ครึ่งลิตรครึ่งลิตร ที่เขาแนะนำก็คือ ใส่เข้าไปอยู่ครึ่งชั่วโมงครับ ก็เทลงไปเลย เทไปเลย อันนี้ครึ่งลิตร ใส่ทีละครึ่งลิตรนะ เสร็จปุ๊บตอนนี้นี่มัน ตอนนี้ บ่ายโมง37ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็ บ่ายสองเจ็ดนาทีประมาณนี้ก็ ตอนนี้ก็ปล่อยมันไปเฉยๆแบบนี้ครับแล้วก็ เปิดน้ำล้างได้เลย ใช้ได้ปกติ พวกเศษเส้นผมเศษ เนื้อที่ล้างฟันบ้วนปากอะไรพวกนี้ครีมอะไรต่างๆก็ จะหายไปหมดเลยครับ ล้างทีนี่ก็คุ้มนานเลยนะ แบบว่า ครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็แล้วแต่ครับ อันนี้วิธีง่ายที่สุดละแนะนำครับแล้วก็ไม่แพงด้วย ขวด100กว่าบาทใช้ได้2ครั้งสวัสดีครับ